จะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมการอภิปรายร่างรัฐธรรมนูญนะครับโดยเฉพาะในประเด็นมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ของเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับของนายสามารถแก้วมีชัยประธานกรรมาธิการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับไปติดตามกันเลยครับ
ค่ะ
ครับท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับกับผมสามารถแก้วมีชัยในฐานะประธานกรรมาธิการ ก็กราบเรียนชี้แจงนะครับว่าในมาตรา สองเก้าหนึ่งทับสิบสี่ กรรมาธิการไม่ได้มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงจากร่างเดิมนะครับ สาระสำคัญก็จะเป็นเรื่องของการที่หลังจากที่ ได้นำร่างรัฐธรรมนูญไปทำการประชามติแล้ว เสียงของประชามติเสียงส่วนใหญ่เห็นชอบด้วยนะครับ ประธานรัฐสภาก็จะเป็นผู้นำร่างรัฐธรรมนูญดังกล่าวขึ้นทูลเกล้าเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยนะครับ จากนั้นแล้วเราก็ให้นำบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบและหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดมาใช้บังคับ ซึ่งท่านก็คงทราบนะครับว่ามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบนี่ก็กรณีที่ทรงลงพระปรมาภิไธย ก็ประธานในรัฐธรรมนูญที่เราร่างนี่ก็ให้ท่านประธานรัฐสภาเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการและประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพื่อใช้บังคับต่อไป แต่ถ้ากรณีตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ถ้าร่างรัฐธรรมนูญดังกล่าวนะครับที่ผ่านการประชามติ พระองค์ท่านไม่ทรงลงพระปรมาภิไธย หรือพระราชทานคืนกลับมา ภายในเก้าสิบวันไม่พระราชทานคืนกลับมาเนี่ยนะครับ หรือท่านคืนกลับมาเนี่ย เราก็ให้รัฐสภา เป็นผู้ที่จะนำมา พิจารณาอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คงจะทรงมีพระราชวินิจฉัยลงมาด้วยว่าไม่ทรงลงพระประมาภิไธยเพราะเหตุใด ถ้ารัฐสภายืนยันด้วยเสียงสองในสามนะครับของสมาชิกที่มีก็นำกราบบังคมทูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ครั้งหลังเนี่ยก็ถือว่าเป็นมติยืนยันถ้าไม่ทรงลงพระประมาภิไธยไม่พระราชทานคืนกลับมา ก็ให้ ประธานรัฐสภา นำประกาศราชกิจจานุเบกษาประกาศใช้ต่อไปซึ่งก็เป็นไปตามกระบวนการที่เราได้พิจารณากฎหมายทั่วไปเนี่ยนะครับ ทีนี้ประเด็นที่เพื่อนสมาชิกสงสัยข้องใจนะครับก็มีสองประเด็น ประเด็นแรก ทำไมไม่ให้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ลงนามสนองพระบรมราชโองการ ก็กราบเรียนนะครับว่าถ้าเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญปกติ แก้ไขบางมาตรา ตามที่บัญญัติไว้ในสองเก้าหนึ่ง ในรัฐธรรมนูญปัจจุบันไอ้ตรงนั้นนะครับสองเก้าหนึ่งวงเล็บเจ็ด ก็พูดถึงให้ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการซึ่งก็จะเช่นเดียวกับร่างร่างงบร่างรัฐธรรมนูญที่เรากำลังแก้ไขอยู่เนี่ยนะครับ ถ้าผ่านวาระสามแล้วผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการก็จะเป็นท่านนายกรัฐมนตรี แต่กรณีที่เป็น ร่างรัฐธรรมนูญที่ทำใหม่ทั้งฉบับนะครับ ผู้ลงนามสนองพระบรมราชโองการจะเป็นประธานรัฐสภาซึ่งได้ ปฏิบัติกันมาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งท่านก็คงจำได้นะครับประธานรัฐสภาขณะนั้นก็คือท่านวันมูฮัมหมัดนอมทาหรือรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ นะครับก็ท่านประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติท่านมีชัยฤชุพันธ์ก็เป็นผู้นำทูลเกล้าและลงนามสนองพระบรมราชโองการฉบับนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเมื่อเป็นการจัดทำรัฐธรรมนูญทั้งฉบับเราก็ให้ท่านประธานรัฐสภาเป็นผู้นำขึ้นทูลเกล้าถวายและลงนาม สนองพระบรมราชโองการเป็นผู้สนองพระบรมราชโองการครับ ก็ส่วนประเด็นอื่นก็ได้กราบเรียนอธิบายไปแล้วนะครับกรรมาธิการก็ขอยืนยัน สองเก้าหนึ่งทับสิบสี่ ตามร่างของกรรมาธิการครับท่านประธานครับกรณีที่สสรทำร่างเสร็จแล้วมาถึงท่านประธานรัฐสภา ท่านประธานได้วินิจฉัย ว่าไม่ขัดกับ สองเก้าหนึ่งทับสิบเอ็ด วงเล็บห้า ก็ไปกกตเพื่อประชามติหรือเห็นว่ามันจะขัดก็เข้ารัฐสภาเพื่อช่วยกันวินิจฉัยว่าขัดไม่ขัดเนี่ยนะครับนี่เป็นกระบวนการอยู่ในทับสิบสามหลังจากนั้นก็ไปประชามติประชามติกลับมาแล้วก็ประธานรัฐสภานำขึ้นกราบบังคมทูลทีนี้ท่านถามว่าถ้าไม่ทรงลงพระปรมาภิไธยเพราะเรานำเอาหนึ่งห้าศูนย์กับหนึ่งห้าหนึ่งมาใช้บังคับโดยอนุโลมเนี่ยนะครับ เมื่อไม่ทรงลงพระปรมาภิไธยก็เอากลับมา ทีนี้กลับมาเนี่ยนะครับเราก็บัญญัติให้กลับมายังรัฐสภาซึ่งประกอบด้วยสมาชิกที่เป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทยจะได้มาช่วยกันพิจารณาว่าที่ไม่ทรงลงพระปรมาภิไธยเนี่ยพระองค์ท่านทรงมีพระราชวินิจฉัยว่ายังไงบ้างนะครับเราก็มาทบทวนกันซึ่งในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ หนึ่ง ไม่เคยมีที่จะไม่ทรงลงพระปรมาภิไธยหรือสองเมื่อทรงมีพระราชวินิจฉัยยับยั้งรัฐสภาเองก็ไม่เคยมีธรรมเนียมปฏิบัติที่จะยืนยันกลับไปก็ก็ถือว่ารัฐร่างรัฐธรรมนูญนั้นก็จบไปครับนี่เป็นกระบวนการที่เราได้ออกแบบไว้ ตามที่กรรมาธิการเสียงข้างมากได้ยืนยันก็เป็นคำชี้แจงของกรรมาธิการครับเมื่อวานนี้มาตรา สองเก้าหนึ่งทับสิบสาม เนี่ยผมผมได้ตอบไปชัดเจนซึ่งมันอยู่ในมาตรานั้นนะครับว่าที่เราไม่ออกแบบให้ย้อนกลับมารัฐสภา ผมก็ท้าความไปถึงว่าที่เราต้องแก้สองเก้าหนึ่งโดยให้มีการเปลี่ยนวิธีการทำรัฐธรรมนูญใหม่ก็คือสมาชิกรัฐสภาซึ่งมีอำนาจอยู่แต่เดิมเนี่ยเราถือว่าเรามีส่วนได้เสียแต่เรามาแก้เองเนี่ยก็จะเป็นที่ติฉินดินทาฉะนั้นเราก็แก้วิธีแก้รัฐธรรมนูญโดยตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญให้เขาไปจัดทำเมื่อเขาทำเสร็จเราขอตรวจสอบเฉพาะสามประเด็นที่เราตั้งกรอบตั้งเงื่อนไขห้ามเขาทำไว้สามเรื่องคือหนึ่งห้ามไปแตะต้อง การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขสองห้ามไปเปลี่ยนรูปของรัฐและสามให้ไปห้ามไปแตะต้องหมวดพระมหากษัตริย์เราก็จะดูกันอยู่แค่นี้นะครับจากนั้นก็เอาไปให้ประชาชนเขาเป็นผู้ดูไปตรวจสอบเองนะครับประชาชนมีประชามติว่า เห็นชอบด้วยก็กราบบังคมทูลแต่ถ้ากรณีเกิด พระองค์ท่านทรง มีพระราชวินิจฉัยให้ยับยั้ง ก็ถึงจะกลับมายังรัฐสภาซึ่งเราเป็นตัวแทนปวงชนชาวไทยเราก็จะได้นำเอาพระบรมราชวินิจฉัยที่พระองค์ท่านทรงยับยั้งมานั่งดูว่ามีประเด็นไหนนะครับ ถ้าเราเห็นว่าเป็นเรื่องที่ ไม่บังควรที่จะผ่านเราก็ไม่ยืนยันด้วยเสียงในสองในสามครับนี่ก็เป็นกระบวนการที่เราได้ออกแบบไว้ครับ ต่อข้อซักถามของเพื่อนสมาชิกนะครับ ท่านก็จะเห็นว่าเราบัญญัติไว้ว่าให้นำเอามาตราหนึ่งห้าศูนย์และ มาตราหนึ่งห้าหนึ่งของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมาใช้บังคับโดยอนุโลม แปลว่าอะไรที่ไม่ได้บัญญัติขึ้นใหม่ในรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมก็ให้นำเอาของที่มีอยู่มาใช้โดยอนุโลมแต่อะไรที่เรามีเจตนา ต่างหากพิเศษที่จะไม่อนุโลมเราก็จะบัญญัติไว้ชัดเจนฉะนั้นประเด็นผู้ลงนามสนองพระบรมราชโองการเราได้บัญญัติชัดเจนในร่างที่เราแก้ไขว่าให้เป็นนายให้เป็นประธานรัฐสภาซึ่งเมื่อสักครู่ผมก็กราบเรียนครับว่า กรณีมันจะต่างกับการเสนอยติแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราซึ่งมาตราสองเก้าหนึ่งในรัฐธรรมนูญปัจจุบันวงเล็บเจ็ดก็ให้เอาหนึ่งห้าศูนย์กับหนึ่งห้าหนึ่งมาใช้ ซึ่งก็ไม่ได้มีการไปแก้ไขอะไรก็คือนายกรัฐมนตรีต้องเป็นผู้ลงนามสนองพระบรมราชโองการแต่กรณีการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ เราได้บัญญัติพิเศษไว้ว่าให้ประธานรัฐสภาเป็นผู้ลงนามสนองพระบรมราชโองการก็เป็นแนวปฏิบัติตามที่เคยปฏิบัติมาในการจัดทำรัฐธรรมนูญเมื่อปี สี่สิบ ก็ประธานรัฐสภาเป็นผู้ลงนามสนองพระบรมราชโองการและรัฐธรรมนูญฉบับ ห้าสิบ เนี่ยครับที่ใช้อยู่เนี่ยครับก็ทำใหม่ทั้งฉบับ โดยสสลเหมือนกันก็ให้ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติซึ่งเรียกชื่อขณะนั้นนะครับก็เป็นผู้ลงนามครับท่านประธานนะจริงๆแล้วมาตรา สองเก้าหนึ่งทับสิบห้า เนี่ยเป็นเพียงเงื่อนไข ของการสิ้นสุด ของสภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับ ซึ่งก็บัญญัติไว้ในสี่เงื่อนไขด้วยกัน ก็คือหนึ่งกรณีสภาร่างรัฐธรรมนูญมีจำนวนสมาชิกเหลือไม่ครบองค์ก็คือเหลือไม่ถึงห้าสิบท่านนะครับจากเก้าสิบเก้าท่าน สองสภาร่างจัดทำรัฐธรรมนูญไม่แล้วเสร็จตามที่เรากำหนดไว้ในมาตรา สองเก้าหนึ่งทับสิบเอ็ด ก็คือ สองร้อยสี่สิบ วันแล้วทำไม่เสร็จนะครับก็ต้องถือว่าสิ้นสุด สามก็เมื่อทำเสร็จ มีการดำเนินกระบวนการประชามติประชาชนรับประชามติกราบบังคมทูลทรงลงพระประมาภิไธยก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาก็ถือว่า สิ้นสุดภารกิจก็สิ้นสภาพเหมือนกัน และสุดท้ายนะครับก็เมื่อ ได้ดำเนินการแล้วปรากฏว่า ร่างรัฐธรรมนูญที่สภาร่างทำมาเนี่ยมันไปขัดกับ สองเก้าหนึ่งทับสิบเอ็ด วงเล็บห้าตามคำวินิจฉัยของรัฐสภาก็ถือว่าต้องสิ้นสุดลงเช่นเดียวกันครับว่า เมื่อส่งไปไม่ผ่านประชามติก็สิ้นสุดเช่นกันก็เป็นเพียงเงื่อนไขซึ่งกรรมาธิการเสียงข้างมากก็ไม่ได้ไปแก้ไขจากร่างเดิมนะครับขอยืนยันตามนี้ครับท่านประธานฮะ
นะครับเอาละฮะเราจะไปต่อกันที่ในช่วงของรอบเมืองไทยกันเลยครับ
ที่สหกรณ์การเกษตรพนมวังจำกัดอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนายสุชาติสุวรรณกาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสหกรณ์ไทยเพื่อคนไทยจากกิจกรรมจำหน่ายสินค้าในราคาที่เป็นธรรมแก่ผู้บริโภคในชื่องานถูกทั้งแผ่นดินสินค้าสหกรณ์ราคายุติธรรมซึ่งสำนักงานสหกรณ์จังหวัดพัทลุงร่วมกับกลุ่มสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรและกลุ่มอาชีพต่างๆจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบแปด พฤษภาคมนี้ณบริเวณดังกล่าว ทั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนด้านราคาสินค้าอุปโภคบริโภคที่สูงขึ้นช่วยลดค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนภายในจังหวัดรวมทั้งเพื่อเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรไทยที่มีต่อสังคม ในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องซึ่งบรรยากาศที่ตลาดสดต่างๆในตัวเมืองอุบลราชธานีคึกคักไปด้วยพ่อค้าแม่ค้าได้นำอาหารตามธรรมชาติออกมาวางขายโดยที่ตลาดสดวารินชำราบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีมีพ่อค้าแม่ค้าที่ได้รับซื้ออาหารตามธรรมชาติมาจากชาวบ้านมาวางขายกันเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นเห็ดเพาะเห็ดผึ้งทามเห็ดขอนป่าผักหวานป่าหน่อไม้ต้นกระปุกไข่มดแดงกบเขียดและอึ่งอ่างซึ่งอาหารแต่ละอย่างจะหาซื้อและรับประทานได้เฉพาะในช่วงของต้นฤดูฝนเท่านั้น นายกมลริมคีรีผู้อำนวยการสำนักพัฒนาอาหารสัตว์เป็นผู้แทนอธิบดีกรมปศุสัตว์นำคณะสื่อมวลชนลงพื้นที่ตำบลหางน้ำสาครอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทเยี่ยมกลุ่มเกษตรกรทำนาหญ้าแพงโกล่าพืชอาหารสัตว์ซึ่งได้รับผลกระทบจากปัญหาอุทกภัยเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา โดยมีนายโสพลชินเวโรจน์ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ชัยนาทและนายร่มเมืองจินตการนนท์ปศุสัตว์จังหวัดชัยนาทให้การต้อนรับ นางบุญนามบุญเกิดประธานกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์หางน้ำสาครบอกว่าตำบลหางน้ำสาครอำเภอมโนรมได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมลึกกว่าหนึ่งเมตรทำให้นาข้าวและนาหญ้าแพงโกล่ากว่าห้าร้อยไร่ของสมาชิกกลุ่มกว่าห้าสิบรายได้รับความเสียหายทั้งหมดหลังน้ำลดแล้วได้มีการฟื้นฟูพื้นที่และเริ่มปลูกใหม่รวมแล้วเหลือเพียงสามร้อยไร่ได้รับการสนับสนุนท่อนพันธุ์จากศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์จังหวัดชัยนาทและปุ๋ยเคมีจาก เจ ไอ ซี เอ ซึ่งตนเองปลูกหญ้าจำนวนยี่สิบไร่ถึงขณะนี้เก็บเกี่ยวไปแล้วสามครั้งระยะห่างกันสี่สิบห้าวันเก็บเกี่ยวได้ไร่ละประมาณหนึ่งร้อยก้อนหรือหญ้าแห้งก้อนละ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทซึ่งยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าที่มาติดต่อขอซื้ออย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อและฟาร์มม้าในพื้นที่รวมทั้งด่านกักกันสัตว์ชัยนาทที่อยู่ใกล้เคียงด้วย
ครับเอาละครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับทางด้านของ นายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับได้เปิดเผยภายหลังการประชุมครม.นะครับว่าที่ประชุมได้พิจารณาข้อเสนอของกระทรวงพาณิชย์ในการนำสินค้าปรุงสำเร็จรูปสิบรายการนะครับและก็รับรายงานของการลงพื้นที่ของรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะครับมาประชุมหารือนะครับโดยมองว่าการควบคุมราคาข้าวแกงนั้นทำได้ยากนะครับเพราะมีการจำหน่ายทั้งร้านอาหารทั่วไปนะครับรวมไปถึงศูนย์การค้าด้วยนะครับดังนั้นแล้วนะครับจึงต้องให้ประชาชนเลือกซื้อตามคุณภาพและความต้องการนะครับทางด้านของกระทรวงพาณิชย์จึงได้มีการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะมีการติดตามดูแลราคาอาหารสำเร็จรูปอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับเพื่อไม่ให้มีการปรับราคาสูงเกินความเป็นจริงนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสรุปคร่าวๆนะครับเอาละครับเวลาของเรานั้นรีบมาแล้วนะครับเราต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับวันนี้แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส มาด้วยนะครับวันนี้ผมเอกวรัญญู มละปานคุณชุติมาต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ